นี่เบิ่งนะคะหอยฝาใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ว้าย ทุกคน นี่ มาเด้อค่ะ ตัวอวบๆใหญ่ๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับบอละคือเก่าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้เฮาสองคนได้เมนู ตำซั่วข้าวปุ้นค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ได้หอยแมลงภู่ค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน น้ำจิ้มซีฟู้ด
แถม
แถมมาแต่ร้านอื่นค่ะทุกคนค่ะนี่เบิ่งนะคะหอยฝาใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ว้าย ดูค่ะ ทุกคน นี่ มาเด้อค่ะ
ข้างๆขา ตัวอย่างมันมี เป็นไงรสชาติ
แซ่บเนื้อเต็มปากเต็มคำ อร่อยรสค่ะทุกคน มากินยกปุ๊บ ช่วงนี้กินแบบว่า ดวงบ่ค่อยดีไปไหนกระเด็นแต่ใส่ตาเนาะ ตำใส่ถั่วฝักยาว หั่นมาแบบใส่ไม้บรรทัดวัด
ยาวหรือว่าเป๊ะ
เป๊ะ
ฮะ
ตอนแรกสิลวกเลยค่ะพี่น้องคะ ขี้คร้านเปิดหน้า
ไม่ทัน หิว
หิวแล้ว
จิ้มน้ำจิ้มเป็นไง แบ่งกัน
กินกับส้มตำก็อร่อยเนาะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เด็ดเลย
ใช่
ทุกคน นี่ละเรามากินเส้นไปให้เรากินเส้นไป <laughs> เส้นยาวมาก เส้นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมกับพี่น้องค่ะเป็นตาแซ่บมากค่ะ
เพราะเราใช้ยี่ห้อเดิม
ตัวอวบๆใหญ่ๆ ใส่กับเส้นขนมจีนแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน ดูสีเส้นขนมจีน
รสชาติแซ่บเลย
ม้วนคำใหญ่ๆ มากค่ะพี่น้องคะ น้ำส้มตำแซ่บมาก บักงูเงี้ยว บักงูเงี้ยวดิบ ตัวนี้ฝาใหญ่แฮง ตรงนี้ฝาใหญ่มาก ตัวอวบ จิ้มแบบนี้ อ๋อ ใส่สลัด นี่ใหญ่มากเลย ใส่บวบงู ใส่หอย พันกันเข้าไป
เส้นเต็ม จิ้มจิ้มดีกว่าเนี่ย ตัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย
ข้าวปุ้นเบิดแล้ว
กินกับมะเขือเทศ
หอยเต็มเต็มกระบวงเลย
เออ
นี่ตัวหน่อย นี่ตัวเล็ก
ว้าย จะหอยตัวใหญ่ เต็มกระบวงเลยอะ ว้าว
แซ่บคัก ใส่เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คำสุดท้ายแล้วครับ โอ้ ช้อนเอาเลย
ซดน้ำจิ้มแรงแซ่บ พี่น้องคะ มื้อนี้ตุ๊กกับบอลากับพาพี่น้องมาแซ่บส่ำนี้แหละค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ